สวัสดีครับผม ช่องวัยรุ่นดูใบนะครับ อ่า วันนี้ผมก็ จะพามาดู อ่าต้นกระทุ่มนะครับ ที่จะมาเสียบให้เตี่ยที่บ้านนะครับ นี่ผมก็จะไปขับรถไถไถที่ปลูกยูคานะ แต่ว่า แบตหมดนะครับเพิ่งเอาไปชาร์จมาเมื่อกี้ ปกติปกติกระทุ่ม ที่บ้านมันจะขึ้นแถวข้างล่างฝั่งนู้นนะครับหน้าน้ำ แล้วก็ติดริมคลองนั้นก็มีเห็นไหมครับเนี่ยแถวนี้มี ปกติแถวขึ้นมาเนี่ยมันหายากนะ แต่เมื่อวานเนี่ยผมมาขับรถไถผมเจอเฉยเลย หนึ่งต้น ก็ไปไถที่ชวนเตี่ยปลูกกระท่อมอยู่นะครับ เนี่ยครับเพื่อนๆ ไม่รู้มายังไงนะครับ น่าจะปลิวมาจากต้นใหญ่ฝั่งนู้นนะ งามเลยนะน้อง ก็มีน้องท่านหนึ่งชอบนะครับบอกว่า ถ่ายตอกระทุ่มให้ดูหน่อยผมชอบมาก เนี่ยผมก็จะมาถ่ายให้ดูเพื่อนๆ ตอก็ใหญ่พอ ใช้ได้นะโอเคนะ ประมาณเหรียญบาทแล้วนะ เดี๋ยวผมก็จะมาเสียบให้ทุกคนดูนะครับ ไม่รู้มายังไงนะครับต้นนี้ ก่อนก็จะปลูกทุเรียนนะครับ แต่ช่วงนั้นเตี่ยแกป่วยมันไม่มีคนดูแลแม่ก็ป่วยมันโทรมเลย เลยตายหมดแล้วครับ ก็ขับรถมาถ่ายที่เมื่อวานนี้ เจอ พอเตี่ยพูดถึงกระท่อมจะบอกว่าอยู่แถวริมบ่อมันมี ฝั่งขึ้นมาเนี่ยไม่มีหรอก ก็ว่า นี่ก็ ผมก็เจอรังมิมอีกหนึ่งรังนะเพื่อน น้ำหวานแบบสวยมากเลย วันผมตีมาสองรังนะ ตรงต้นต้นกระทุ่มนี่ รังหนึ่ง ก็ได้กินอยู่เรื่อยๆนะแถวนี้ ก่อนจะเป็นป่าลำไยครับ เปลี่ยนมาเป็น ปลูกยูคาหมดแล้วครับเพื่อนๆเมื่อก่อนก็ เป็นป่าลำไยทั้งหมดเลยนะครับแถวนี้ก็เป็นป่ามะม่วง เปลี่ยนมาทำอ่าเป็นป่ายูคาหมดแล้วนะครับ ริมบ่อทางนู้นก็มีนะเพื่อนเดี๋ยวผมเติมน้ำก่อนนิดนึง แบตหมดนะเพื่อนๆ แบตคนก็หมด ก็มือเจ็บนะครับยังไม่หายเลยเนี่ยยาแก้ปวดของผม อืม ก็เรื่องพูดถึงว่าผมอยู่จังหวัดผมอยู่ปราจีนนะเพื่อนๆอำเภอกบินทร์บุรีครับ อ๋อ ส่วนตัวผม ชอบบรรยากาศที่ใต้นะ ผมก็อยู่ใต้มา เพื่อนก็เยอะนะอยู่นู่นแทบทุกจังหวัดเลยเพื่อนทั้งเหนือทั้งอีสาน ทั้งใต้ กระบี่พังงาพัทลุงอะไรเงี้ย นครเนี่ยมาก ก็อยู่ใต้มานะเพื่อนผมทำงานอยู่ในสนามบินเกาะสมุยเมื่อก่อนนี้ แล้วก็โรงแรมก็แถวนั้นเนี่ย ก็เที่ยวดื้อเหมือนกันเนี่ย ยกพวกยกอะไรโอ้มันแก๊งครับเมื่อก่อนอยู่เกาะกำลังด้นเลย แบบสดไม่กลัวเลยครับทั้งปืนทั้งอะไร ผมไม่โดนจับเป็นว่าเล่นนะนะครับ คนเคยมีอดีตทั้งนั้นครับ ผมโดนน้ำท่อมนี่ ตำรวจบุกถึงบ้านนี่หลายรอบนะครับแม่ผมนั่งอยู่นี่ไม่สน ก็เอาผมไปหลายรอบนะเพื่อนๆ อยู่สมุยตั้งแก๊ง นั้นเพื่อน ไม่งั้นไม่เท่ แบบกำลังสดกำลังร้อยเลยตอนนั้น ยุคยุคนั้นผมขับฟีโน่ยกเลี้ยงล้อเพื่อนๆ ทำเครื่องแข็งท่อให้มันดังๆอ่า ต้องยกล้อด้วยไม่งั้นสาวไม่กรีด โทรศัพท์นี่ต้องบีบีเดี๋ยวเพื่อนไม่ครบ <laughs> จะเป็นแก๊งนะชื่อแก๊งเยสเซอร์นะ ก็ฟันแหลกนะครับ เพื่อนก็เอ็นขาดมาฝั่งเราก็ข้อมือขาดมาเหมือนกันนะ อู้ เนี่ยฟันกันเป็นว่าเล่นนะครับ ยึดถิ่นกันไง ผมนี่ไปผับนี่ประจำ ต้องได้เลือดกลับมาที่บ้าน กว่าจะโตมาได้นี่โอ้โหไม่ใช่ไม่ใช่ง่ายนะครับ อยู่ใต้โอ้ เจอเพื่อนเยอะพวกน้องอะไรก็จริงใจนะครับคนใต้ รักใครรักจริงนะเพื่อนผมคนเกาะนี่โห ไปด้วยกันไม่ช่วยกันนี่เพื่อนผมชี้หน้า แต่ละคนนี่แบบเงียบเลยนะ มันว่าทำไมไม่ช่วยเพื่อนวะ แบบทำไมผมถึงผมรักเป็นคนรักเพื่อนรักน้องนะ ผมช่วยตลอด มีเจ็บตัวเจ็บอะไรกันมามั่งนะครับ ก็ผมจะเดินดูมิมนะเพื่อนเมื่อกี้หนึ่งลังนะ ก็ฝาก คลิปนี้ก็จะพามาดูกระทุ่มเฉยๆครับแต่ชวนเพื่อนๆคุยเลยเถิดเลย ก็ ขอจบคลิปไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ